สวัสดีครับผม ตอนนี้ขึ้นเนินแรกนะครับดอยพระธาตุปุกำนะครับ ตอนนี้เส้นทาง เพิ่งทำใหม่นะครับ ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเส้นทางนี้ ความชันตรงนี้ ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้พาไป ตะลุย ขึ้นเขานะครับ เส้นทาง เวียงแหงนะครับผม ไปติดตามรับชมเลยครับ จาก เมืองงายนะครับไปครับ น่าจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่น่า พร้อมกันนะครับ เค โอ เอ็ม เตรียมตัวเวียงแหงห้าสิบหกนะครับเปียงหลวง ตอนนี้ถนนลื่นนะครับฝนน่าจะเพิ่งตกเสร็จ ก็ จากจุดนี้ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ระยะทางประมาณ หกร้อยเมตรนะครับกับความชัน ยี่สิบ ประมาณ สิบห้าอัพนะครับจุดสูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถนนลื่นเด้อ ถนนลื่นเด้อ ที่สิบสี่นะครับ ผมใช้ เดี๋ยวมีข้างหน้าอีกหนึ่งชุด สวยงาม ฝนตก ถนนลื่นนะครับ เหนื่อย ตอนนี้สิบสองอยู่นะ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงนะครับ ครับตอนนี้เราก็ มาถึง จุดพิชิต KOM ของเราเรียบร้อยนะครับ ก็จากบ้านมานะครับระยะทางประมาณเก้ากิโลครึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสี่สิบนาทีนะครับ ก็ไปกลับก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ เป้าหมายของวันนี้แล้วก็มารีวิวเส้นทางนะครับปั่นจักรยาน เส้นทาง KOM ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเผื่อใครอยากมาปั่นนะครับโอเค